12ตะกร้าเล่ม2บทที่7เรื่องที่ดีงามเรื่องหนึ่ง ข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่14ข้อ1ถึงข้อ9เรื่องราวในตอนนี้มาจากคำที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสไว้ในที่นี้ว่า เราบอกท่านทั้งหลายตามจริงว่า กิตติคุณนี้จะประกาศในที่ไหนๆทั่วโลก การซึ่งหญิงนี้ได้กระทำก็จะเลื่องลือไปเป็นที่ระลึกถึงเธอที่นั่น มาระโกบทที่14ข้อ9จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ได้ประกาศกิตติคุณไม่ว่าที่ใดก็ตาม ก็ต้องบอกเล่าเรื่องราวในตอนนี้ ถ้าประกาศกิตติคุณแต่ไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวในตอนนี้ ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็เป็นข้อบกพร่องที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเราอยู่ที่นี่จะต้องพูดถึงเรื่องราวในตอนนี้ ความหมายที่สำคัญที่สุดของเรื่องราวในตอนนี้คืออะไร เราสามารถแสดงความหมายนี้ด้วยถ้อยคำใน1เปโตรบทที่3ข้อ15ซึ่งกล่าวว่าแต่ในใจของท่านจงนับถือพระคริสต์เป็นองค์บริสุทธิ์ ความหมายของคำพูดประโยคนี้ก็คือท่านทั้งหลายจงนับถือพระคริสต์เป็นองค์บริสุทธิ์และเป็นเจ้านายในท่านทั้งหลาย เรื่องราวในตอนนี้ได้ชี้นำให้มนุษย์กระทำเรื่องหนึ่งคือนับถือพระคริสต์เป็นองค์บริสุทธิ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสว่าการซึ่งหญิงนี้ได้กระทำก็จะเลื่องลือไปเป็นที่ระลึกถึงเธอที่นั่น เพื่อสั่งสอนเราว่าหลังจากที่ได้ประกาศกิตติคุณแล้วจำต้องเกิดผลเช่นนี้ เรื่องราวในตอนนี้จึงเป็นการแสดงถึงความหมายของผลนี้นั่นเอง มีหญิงคนหนึ่งมาเรียโยฮันบทที่12ข้อ3ถือพระอบหยกบรรจุน้ำมันหอมคือน้ำมันนารดาอันบริสุทธิ์ที่มีราคามาก น้ำมันนารดาอันบริสุทธิ์ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้ว น้ำมันนารดาอันบริสุทธิ์ที่มีราคามาก ยิ่งเป็นสิ่งที่ดีจนไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว น้ำมันนารดาอันบริสุทธิ์ที่มีราคามากถูกบรรจุไว้ในพระอบหยก พระอบหยกก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก สิ่งที่มาเรียมอบถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่เพียงแต่น้ำมันหอมเท่านั้นที่มีราคามาก แต่พระอบที่ใช้บรรจุน้ำมันหอมก็มีราคามากด้วย ดังนั้นทุกสิ่งที่ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ล้วนเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามาก ทุกพระอบหยกนั้น พระอบหยกไม่อาจใช้สองครั้งแต่ใช้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น สำหรับมาเรียแล้วพระอบหยกนี้มีประโยชน์เพียงอย่างเดียว ก็คือสำหรับเทลงบนองค์พระเยซูเจ้านั่นเอง เมื่อถวายให้แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว นับแต่นี้ไปก็ไม่มีประโยชน์อย่างอื่นอีกแล้ว เทน้ำมันหอมลงบนพระเศียรของพระเยซู เมื่อเธอกระทำอย่างนี้ ทั่วทั้งเรือนก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของน้ำมันนั้น โยฮันบทที่ 12 ข้อ 3 ไม่ใช่เฉพาะในเรือนเท่านั้นที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของน้ำมันนี้ แม้แต่เวลาที่เราอ่านเรื่องราวในตอนนี้ของพระคัมภีร์ ก็ดูเหมือนอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมนี้เช่นกัน ตอนแรกเธอเพียงแต่ให้ผู้อื่นได้เห็นเท่านั้น แต่ตอนนี้ยังทำให้ผู้อื่นได้กลิ่นหอมนั้นด้วย การรักองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ การมอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นนี้ ก็คือน้ำมันหอมที่หอมฟุ้งไปทั่วจริงๆ ซึ่งจะดำรงอยู่จวบจนชั่วนิรันดร์ โยฮันบทที่ 12 ข้อ 3 กล่าวว่า เธอชโลมพระบาทของพระเยซู และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ จริงๆ แล้วผมก็คือสง่าราศีของผู้หญิง 1 โครินธ์บทที่ 11 ข้อ 15 เธอเอาสง่าราศีวางไว้ใต้พระบาทขององค์พระผู้เป็นเจ้า การที่เธอกระทำเช่นนี้ ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นวิพากษ์วิจารณ์เท่านั้น ยังทำให้ผู้อื่นโกรธเธอมากอีกด้วย แต่ว่าเธอไม่คำนึงถึงอะไร และไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เธอไม่คำนึงว่าตอนนี้กำลังอยู่ในบ้านของคนโรคเรื้อน เธอไม่คำนึงถึงสภาพการของบ้านในตอนนั้น กับปัญหาในอนาคต และเธอก็ไม่ได้คำนึงว่า คนทั้งปวงจะวิพากษ์วิจารณ์ หรือจะโกรธเธอ เธอก็ได้กระทำอย่างนี้ไปแล้ว เธอได้มอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดเช่นนี้แหละ นี่เป็นการมอบถวายอย่างสิ้นเชิง การมอบถวายนั้นไม่เพียงแต่นำของมามอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น การมอบถวายยังเป็นการมีใจเดียวต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และไม่มีใจที่สองฝักสองฝ่ายต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย ความหมายของการชโลมก็คือการแบ่งแยกบริสุทธิ์ ทั้งพระพลาที่ประชุมและบรรดาเครื่องใช้ต่างๆในพระพลาที่ประชุม ล้วนได้ถูกชโลมด้วยน้ำมันทั้งนั้น พระคริสต์ก็คือพระมาสีหา ความหมายก็คือผู้ถูกชโลมนั่นเอง ในใจของเราจงนับถือพระองค์เป็นองค์บริสุทธิ์ ชโลมพระองค์ด้วยน้ำมัน ยอมรับว่าพระองค์เป็นเจ้านายของข้าพเจ้า และเอาทุกสิ่งวางไว้บนตัวของพระองค์ เราไม่กลัวว่าจะสัตย์ซื่อต่อพระคริสต์เกินไป ไม่กลัวว่าจะรักพระคริสต์มากจนเกินไป มีคริสเตียนอนุชนคนหนึ่ง เมื่อเขาทำบางสิ่งให้กับผู้สูงอายุคนหนึ่ง ผู้สูงอายุคนนั้นก็พูดกับเขาว่า ข้าพเจ้ามีความหวังต่อท่านเพียงอย่างเดียว นั่นก็คือหวังว่าท่านจะเป็นคนรักที่รักองค์พระเยซูเจ้าอย่างร้อนรน การรักองค์พระผู้เป็นเจ้า การปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า การนอบน้อมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และการมีใจสัตย์ซื่อต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งที่ไม่อาจมีขีดจำกัดได้ และเป็นสิ่งที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมากเกินไป องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงชอบพระทัยให้เรารักพระองค์โดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดทั้งสิ้น รักพระองค์โดยไม่พูดถึงเหตุผล รักพระองค์ด้วยความรู้สึกทั่วไป พระองค์คิดว่าผลของการประกาศกิตติคุณก็คือมีคนได้รับการเร่งเร้า รักพระองค์ มอบถวายให้กับพระองค์ และได้นอบน้อมต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิง เพราะเหตุการณ์ตายของพระองค์ จนถึงขั้นที่คนอื่นคิดว่ามันเกินไปเสียแล้ว เมื่อนั้นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะปรากฏเป็นสิ่งล้ำค่าต่อคนที่เชื่อ 1 เปโตรบทที่2ข้อ7 เปโตรรู้จักสิ่งนี้ดี ดังนั้นในหนังสือจดหมายของเปโตรจึงได้พูดถึงสิ่งล้ำค่าหลายครั้ง เมื่อเปโตรพูดถึงพระโลหิต ความเชื่อ ศิลา และคำสัญญาต่างๆเป็นต้น ล้วนได้เพิ่มคำว่าล้ำค่าเข้าไปด้วย เรามอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้ามากเท่าใด ก็เป็นเครื่องแสดงว่าเราเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้ามีค่ามากเท่านั้น เมื่อมาเรียกระทำเช่นนี้ พวกสาวกคิดอย่างไรเล่า พวกเขามีบางคนโกรธมาก และพูดกันว่า เหตุใดจึงทำให้น้ำมันหอมนี้เสียเปล่า มาระโกบทที่14ข้อ4 พวกเขาคิดว่าทำอย่างนี้เป็นการเสียเปล่า แต่ว่าน้ำมันหอมนี้ถูกเทลงบนตัวของใครเล่า คนที่ถูกชโลมไม่คู่ควรหรือ ถ้าหากน้ำมันหอมที่ถูกเทลงบนตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เป็นการเสียเปล่าแล้ว นั่นก็หมายความว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่มีค่าขนาดนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่คู่ควรกับการถูกชโลมด้วยน้ำมันนี้หรือ การเทบนตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เป็นการเสียเปล่าหรือ คนที่ไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจเดียว ล้วนคิดว่าการมอบถวายอย่างนี้เป็นการเสียเปล่า ถ้าดูตามสายตาของมนุษย์แล้ว การนอบน้อมต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การรักองค์พระผู้เป็นเจ้า และการเสียสละทุกสิ่งเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น บางครั้งก็เกินไป ซึ่งจะเป็นการเสียเปล่า แต่คำวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้เป็นเพียงการแสดงถึงระดับความรักที่เขามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าขายน้ำมันหอมนี้ก็ได้เงินกว่า300เดนาริอัน แล้วแจกให้คนจนก็ได้ ในวงเล็บข้อ5ก พวกเขาคิดว่าจะมีวิธีการใช้ที่ดีกว่า นั่นก็คือนำไปแจกให้คนจน ถ้ามนุษย์ไม่มีความรักต่อพระคริสต์แล้ว เขาก็จะเอาการทำงานเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้ามาแทนที่ความรักที่เขาควรจะต้องมอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้ามนุษย์คิดว่าการนำเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดมามอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นการเสียเปล่าแล้ว เขาก็จะนำเอาสิ่งที่มีค่าที่สุดนี้ไปใช้บนตัวของมนุษย์ หลายครั้งเราก็เหมือนกับพวกสาวกในเวลานั้น คือไม่มีใจเดียว ไม่มีความบริสุทธิ์หมดจด และไม่มีความรักที่ร้อนรนต่อพระคริสต์ แต่คิดจะใช้การงานทางภายนอกมาเสริมส่วนที่ขาดนั้นให้ครบถ้วน พวกเขาก็โกรธเกรี้ยวผู้หญิงนั้น ในวงเล็บข้อ5ขอ ตอนแรกพวกเขาเพียงแค่วิพากษ์วิจารณ์ก่อน ต่อมาพวกเขาก็โกรธเกรี้ยวต่อผู้หญิงนั้น แต่มาเรียไม่ได้เหลือน้ำมันหอมไว้ส่วนหนึ่ง เนื่องจากความโกรธของพวกเขา พระอบหยกได้ถูกทุบแตกเสียแล้ว และน้ำมันหอมก็ได้ไหลออกมาแล้ว ไม่เคยมีสัตวบูชาอะไร เมื่อได้ถวายแล้ว ยังเอาลงมาจากแท่นบูชาอีก เพราะเหตุมาเรียรักองค์พระผู้เป็นเจ้า เธอจึงมีใจกล้าทำอย่างนี้ เธอไม่สนใจต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือความโกรธที่ผู้อื่นมีต่อเธอ การที่มาเรียทำอย่างนี้ มนุษย์ดูแล้วเป็นการเสียเปล่า และเป็นการกระทำที่เกินไป ตามความคิดของคนธรรมดาโดยทั่วไปนั้น คิดว่าแค่น้ำมันหอมก็ใช้ได้แล้ว ไฉนต้องใช้น้ำมันหอมนารดาอันบริสุทธิ์ด้วยเล่า ใช้น้ำมันหอมนารดาอันบริสุทธิ์ก็ดีแล้ว ไฉนต้องบรรจุในพระอบหยกด้วยเล่า ใช้พระอบหยกก็ดีแล้ว ไฉนต้องใช้เงิน300กว่าเดนาริอันด้วยเล่า พวกเขาจึงไม่อาจไม่วิพากษ์วิจารณ์ ยิ่งกว่านั้นยังได้โกรธเกรี้ยวเธอด้วย แต่ว่าในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ให้เธอทำไปเถิด ไปกวนใจเธอทำไมเล่า ความหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือว่า เธอรักองค์พระผู้เป็นเจ้าเหลือเกิน ไม่เป็นไรหรอก พวกท่านไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์เธอ ยิ่งกว่านั้นไม่ต้องไปโกรธเธอด้วย การที่พวกท่านวิพากษ์วิจารณ์และโกรธเกรี้ยวเธอเช่นนี้ ก็เป็นการกวนใจเธอนั่นเอง ถ้าพวกท่านรักเราเหมือนกับมาเรียแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าพวกท่านทำไม่ได้ ก็ขอให้พวกท่านอย่าได้ขัดขวางคนอื่น ไม่ให้รักเราเช่นนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นว่า เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเธอได้กระทำสิ่งดีงามบนกายของเรา โอ มาเรียทำอย่างนี้เป็นสิ่งดีงามและเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรจะต้องวิพากษ์วิจารณ์ ทุกคนที่เป็นมาเรียทุกคนที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเพียงมีคำพูดประโยคนี้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็พอแล้ว เราควรจะอิ่มใจกับการยอมรับขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเราหวังที่จะได้รับการยอมรับจากมนุษย์เราก็ต้องดำเนินชีวิตตามความคิดของมนุษย์ และไม่สามารถที่จะมอบถวายตามน้ำพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าดูจากสภาพการในเวลานั้นเงิน300กว่าเดนาริอันเป็นค่าแรง300กว่าวัน เทียบมัทธิวบทที่20ข้อ2ถ้าบวกกับวันสะบาโตซึ่งไม่ต้องทำงานอีก52วันแล้วก็เป็นค่าแรงเกือบ1ปี เรารู้ว่าเมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไปที่บ้านของมาเรียที่หมู่บ้านเบธาเนีย มาธามีงานปรนนิบัติมากและไม่มีคนรับใช้มาช่วย จะเห็นได้ว่าบ้านของเธอไม่ใช่เป็นบ้านที่มั่งมีนัก แต่มาเรียไม่ได้ขอให้ตัวเองสบายแต่ได้พยายามนำเอาสิ่งที่เธอมีอยู่นั้นมาวางไว้บนตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้า การรักองค์พระผู้เป็นเจ้าและการปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นสิ่งที่ไม่ต้องกลัวว่าจะมากเกินไป การทุ่มเททุกสิ่งอยู่บนตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นไม่เป็นการเสียเปล่า เธอได้กระทำสิ่งดีงามบนกายของเรา มาระโกบทที่14ข้อ6องค์พระเยซูเจ้าคัดค้านความคิดของพวกสาวก พวกเขาคิดว่าการชโลมพระองค์เช่นนี้และการมอบถวายให้พระองค์เช่นนี้เป็นการเสียเปล่าอย่างหนึ่ง แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า นี่เป็นเรื่องที่ดีงามอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่การเสียเปล่า การรักพระองค์จนลืมคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้ที่เข้าสู่องค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนนั้นเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างหนึ่ง นี่ไม่ใช่การเสียเปล่า การรักพระองค์จนถึงกับยอมทุ่มเททุกสิ่งบนตัวของพระองค์นั้นเป็นสิ่งที่ดีงามอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่การเสียเปล่า เราปฏิบัติกับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะไม่มีคำว่าดีเกินไปเลยเป็นนิจ เรารักองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะไม่มีคำว่ามากเกินไปเลยเป็นนิจ และเราปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะไม่มีคำว่าเกินเลยไปเป็นนิจ ไม่ว่าผู้อื่นจะมองอย่างไร ไม่ว่าคนที่ปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันจะวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการกระทำอย่างนี้เป็นสิ่งดีงามอย่างหนึ่ง ผลที่เราต้องการได้จากการประกาศกิตติคุณไม่เพียงเพื่อให้คนบาปได้รับความรอดเท่านั้น แต่ก็เพื่อทำให้ผู้ที่ได้รับพระคุณทุกคนได้กลายเป็นคนรักของพระคริสต์ ดังนั้นข้อพระคัมภีร์จึงกล่าวว่า ถ้าผู้ใดไม่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ผู้นั้นถูกแช่งสาป1โกรินธ์บทที่16ข้อ องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ต่อต้านพวกเขาที่เอาเงินไปแจกคนจน แต่ต่อต้านที่พวกเขาพูดว่าสิ่งที่กระทำบนตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นการเสียเปล่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับพวกเขาว่า ด้วยว่าคนยากจนมีอยู่กับพวกท่านเสมอ และท่านจะทำการดีแก่พวกเขาเมื่อไหร่ก็ทำได้ แต่พวกท่านไม่ได้มีเราอยู่กับท่านเสมอไป มาระโกบทที่ 14 ข้อ 7 ความหมายขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็คือ พวกท่านจะเอาเงินแจกคนจนนั้นยังมีโอกาสอีกมาก แต่โอกาสที่จะปรนนิบัติเรานั้นมีไม่มากแล้ว เธอได้กระทำตามที่เธอสามารถทำได้ ในวงเล็บข้อ 8 ตอนต้น ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าได้ใช้เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าไปมากเท่าไหร่ แต่เป็นการถามว่ายังมีเหลืออีกมากเท่าไหร่ สำหรับคนมั่งมีแล้ว การที่จะเอาออกมาให้องค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นสักเล็กน้อย ไม่ใช่เป็นเรื่องยากนัก มีแต่คนยากจนเท่านั้น เมื่อต้องพยายามอย่างสุดกำลังที่จะมอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้านั้น ก็เป็นเรื่องยากมากเลยทีเดียว เธอได้กระทำตามที่เธอสามารถทำได้ เธอไม่ได้เหลือสิ่งใดไว้เพื่อตัวเอง คำยกย่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็มาจากคำว่าสุดคำนี้ ถ้าไม่มีคำว่าสุดก็ไม่มีคำว่ารัก รักพระเจ้าก็ต้องรักอย่างสุดใจ สุดจิต สุดกำลัง และสุดความคิด แต่หลายครั้งเราปฏิบัติต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่างสู้ปฏิบัติต่อเพื่อนธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้เลย เหตุใดมาเรียจึงกระทำอย่างนี้เล่า เราดูสิว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสว่าอย่างไร พระองค์ตรัสว่าเธอได้ฉโลมกายของเราล่วงหน้าสำหรับการฝังศพของเรา ในวงเล็บข้อ 8 ตอนท้าย ผ่านไปไม่กี่วันองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะต้องสิ้นพระชนม์แล้ว เธอรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตายเพื่อเธอ เพื่อช่วยเธอให้พ้นจากการลงโทษของความบาป เธอรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นเธอจึงไม่อาจไม่ฉโลมองค์พระผู้เป็นเจ้า พลังแห่งการรักองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นอยู่ที่การตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ไม่รู้จักการตายขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะรักองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่เป็นเลยจริงๆ การฉโลมองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นต้องทันการ หลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นแล้ว แม้คิดจะฉโลมองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ไม่ทันการเสียแล้ว เหมือนอย่างผู้หญิงอีกหลายคน ตอนเช้าของวันแรกของสัปดาห์ ต้องการจะไปฉโลมพระวรกายขององค์พระเยซูเจ้าก็ไม่มีโอกาสฉโลมเสียแล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงเป็นขึ้นมาแล้ว สายเกินไปเสียแล้ว วันนี้ก็คือเวลาที่เราควรจะต้องมอบถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าช้ากว่านี้ก็เกรงว่าจะไม่ทันการเสียแล้ว คอยจนองค์พระเยซูเจ้าเป็นขึ้นมาแล้วค่อยไปฉโลมพระองค์ก็สายเกินไปแล้ว คอยจนเราทั้งหลายได้เป็นขึ้นมาใหม่ แล้วค่อยมามอบถวายให้กับพระองค์ คือมารักพระองค์ด้วยใจเดียวก็สายเกินไปแล้วด้วย ในเวลาที่เป็นขึ้น แม้เราจะมีโลกเป็นล้านล้านใบ เราก็คงยินดีละทิ้งไปหมดเพื่อมารักองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้เรามีการมอบถวายให้กับพระองค์อย่างสิ้นเชิงในตอนนี้ และเดี๋ยวนี้ก็คือเวลาที่เรารักองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เราทุกคนสามารถฉวยเอาวันนี้ไว้ และมอบถวายตัวเองให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า รักองค์พระผู้เป็นเจ้า ปรนนิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้า และรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิง จบบทที่ 7 เรื่องที่ดีงามเรื่องหนึ่ง จากหนังสือ 12 ตะกร้าเล่ม 2 โดยวอท์ชแมน นี หนังสือเล่มนี้พิมพ์และจัดจำหน่ายโดยห้องสมุดกิตติคุณแห่งประเทศไทย หากท่านสนใจหนังสือเล่มนี้ กรุณาติดต่อ โทรศัพท์ 02 746 5778 หรือ 02 746 5779